แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และถัดมานะคะสำหรับรุ่นแม็กที่ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ Good evening, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Ping Ping. I will be your host today. Very honored to be here today to officially launch this wonderful event. And so first of all, I would like to welcome you all to press conference Geely Thailand at the Thailand International Motor Expo twenty twenty-four. It is a pleasure to share an exciting new product from the Geely and Thonburi Group today. Ladies and gentlemen, at the next, I would like to invite the director of Geely Thailand on the stage to deliver opening remarks. 接下来，我想有请吉利泰国总监上台致开幕式。现在有请伊万张先生，有请เรียนเชิญค่ะ
尊敬的各位来宾、媒体朋友们，大家晚上好，萨瓦迪卡。我是张伟，吉利汽车泰国项目总总监，非常高兴参加今年的泰国国际汽车博览会，与大家共同见证吉利国际化发展的又一里程碑。吉利控股集团是领先的全球化汽车制造商，旗下拥有吉利、领克、极氪、沃尔沃、路特斯、极星等多个汽车品牌，围绕各自的品牌定位，积极参与市场竞争，为超过一千六百万的全球用户创造卓越的出行体验。
ภาษาไทยคร่าวๆนะคะสำหรับสุนทรพจน์นะคะของคุณเอเวนจางนะคะซึ่งท่านเองนะคะก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่มีโอกาสนะคะได้มาร่วมงาน Thailand Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้มีการร่วมมือนะคะกับกลุ่มของธนบุรีค่ะในการเปิดตัวนะคะรถยนต์ เอส ยู วี นะคะเป็น อี เอ็กซ์ ไฟว์ และเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกนะคะกับพวงมาลัยขวาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านที่อยู่ภายในงานนะคะก็จะได้รับชมนะคะรวมถึงยนตรกรรมแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะคะจากทางจีลี่ประเทศไทยนะคะซึ่งเราได้มีการร่วมมือกับคณะกลุ่มผู้บริหารทุกๆท่านค่ะได้นำมาเปิดตัวภายในวันนี้นะคะและสำหรับในช่วงถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านกรรมการบริหารกลุ่มธนบุรีขึ้นมากล่าวต้อนรับขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือให้กับคุณรัฐพลวิริยพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่ๆสื่อมวลชน ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานการแถลงข่าวของกลุ่มธนบุรีในวันนี้ และผมยินดีที่ได้พบกับทุกท่านเพื่อแจ้งข่าวสารที่สำคัญในวันนี้ ถึงการร่วมมือกันระหว่างกลุ่มธนบุรีและจีลี่ โดยกลุ่มธนบุรีร่วมกับจีลี่ หนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก เพื่อนำเสนอมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยความร่วมมือนี้เรามีความพร้อมที่จะนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าตื่นเต้น ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อรองรับและสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นพร้อมประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่าง รวมถึงการขายและการบริการหลังการขายที่เหนือระดับให้แก่ลูกค้าทุกท่าน เราได้มีการคัดเลือกและแต่งตั้งดีลเลอร์ทั่วประเทศ ที่จะดำเนินงานร่วมกับกลุ่มธนบุรีในนามบริษัทธนบุรีนอยสเติร์นด้วยนวัตกรรมระดับโลกจากจีลี่และความและองค์ความรู้และความชำนาญของเรา เราหวังว่าความตั้งใจของเราจะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณครับ
เพิ่มเติมนะคะที่สำ
กลุ่มธนบุรีพาณิชย์นำพาความฝันจากรุ่นสู่รุ่น เราไม่เคยที่จะหยุดส่งต่อทุกความปราณีตด้วยองค์ความรู้ที่เหนือชั้นจากการผลิตรถยนต์อย่างเชี่ยวชาญ เพื่อรองรับทุกความต้องการของการขับขี่ เราพร้อมที่จะเดินหน้า เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ให้บริการยนตรกรรมแห่งอนาคต กลุ่มธนบุรีพาณิชย์ มุ่งมั่น พัฒนา เพื่อผลักดันนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมขับเคลื่อนเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมทั้งการผลิต การจำหน่าย และการบริการหลังการขาย เพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ เพื่อสร้างรอยยิ้ม และความสุข เพื่อสร้างโลกแห่งอนาคตที่สดใสและยั่งยืน ของพวกเราทุกคน กลุ่มธนบุรีพาณิชย์
Special video from Geely Thailand เชิญค่ะ และถึงช่วงเวลาที่ท่านรอคอยแล้วค่ะกับ GEELY EX ไฟว์ รถยนต์อเนกประสงค์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ล่าสุดกับรุ่นโปรที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และถัดมานะคะสำหรับรุ่น Max ที่ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถจองสิทธิ์ได้นะคะ ซึ่งเราจำกัดเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ คันแรกเท่านั้นค่ะ และช่วงถัด